สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ มาพบกันกับป้าโยมื้อนี้ ก็วันพุธที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะจ้ะท่านผู้ชมก็มาพบกันกับ แนวทางลาวสตาร์นะจ๊ะ สูตรคำนวณของ คนเมืองตากแล้วก็สูตรคำนวณของป้าโยเด้อจ้ะท่านผู้ชม อ่า สำหรับผลลาวสตาร์เมื่อวานนะจ๊ะวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรลาวสตาร์คนเมืองตากเนาะจ้ะ สำหรับผลของเมื่อวานนะจ๊ะท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ดเก้าสามสองนะจ๊ะท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ดเก้าสามสอง ก็ ของลุงไก่ก็หลุดไปเนาะจ๊ะท่านผู้ชม หลุดไปน่าจะเป็นคลิปแรกของเดือนแรกเนาะ แล้วก็นานๆเพิ่งจะได้มาคำนวณนะจ๊ะก็หลุดไปก็บ่เป็นอย่างเนาะจ๊ะท่านผู้ชม สูตรมีเข้ามีหลุดจ้าท่านผู้ชม สูตรบ่เข้าตลอดแล้วก็บ่หลุดตลอดนะจ๊ะก็จะมีเข้าและหลุดควบคู่กันไปเนาะท่านผู้ชม และที่สำคัญเนาะจ๊ะทางช่องจัดทำคลิปขึ้นมาเนาะจ๊ะ บ่ได้สนับสนุนให้นำไปเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะจ๊ะจัดทำคลิปขึ้นมาให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อจ้ะท่านผู้ชม ของลุงไก่ก็หลุดไปนะจ๊ะตัวฟันเด่นตัวเด่นตัวรองก็หลุดนะจ๊ะท่านผู้ชม เจ็ดเก้านะจ๊ะของลุงไก่ก็มีแปดเก้าเนาะชุดวินก็ หลุดเมื่อวานนะจ๊ะหลุด ทั้งตัวเด่นตัวรองแล้วก็ชุดวินนะจ๊ะ มาเบิ่งผลของป้าโยนะจ๊ะเมื่อวานเนาะ วันที่สามเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวสตาร์สูตรป้าโยนะจ๊ะ ผลเจ็ดเจ็ดเก้าสามสองนะจ๊ะสามสองก็มีสี่สองนะจ๊ะท่านผู้ชมสามสองก็มีสี่สองก็ผิดไปแต้มเดียวนะจ๊ะแต่ว่าก็ยังได้ตัวฟันเด่นนะจ๊ะ ฟันเด่นเม็ดเดียวฟันเด่นเม็ดเดียวแคนๆนะจ๊ะไปที่เจ็ดนะจ๊ะเม็ดเดียวตัวเดียวนะจ๊ะก็ สายออกกำลังกายนะจ๊ะก็ ดีใจนำเด้อจ้ะสำหรับสายออกกำลังกายนะจ๊ะฟันเด่นเม็ดเดียวตัวเดียวแคนๆนะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารับชมสูตรคำนวณของมื้อนี้กันเลยเนาะจ๊ะท่านผู้ชมสูตรลาวสตาร์นะจ๊ะวันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะลาวสตาร์นะจ๊ะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวมารับชมสูตรคำนวณของมื้อนี้กันเลยจ้ะเป็นสูตรคำนวณของคนเมืองตากนะจ๊ะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของคนเมืองตากนะวันพุธที่สิบสองธันวาคมหรือวันพุธที่สี่เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวสตาร์คนเมืองตากนะจ๊ะ ชุดของคนเมืองตากนะจ๊ะก็ ในชุดงบน้อยของคนเมืองตากเนาะจ๊ะท่านผู้ชมก็จะมีชุดสามตัวทั้งหมดสอง ชุดสองคู่นะจ๊ะสองคู่สองชุดแล้วก็ ชุดสองตัวอีกทั้งหมดหกชุดนะจ๊ะหกคู่หกชุดนะสำหรับชุดงบน้อยนะจ๊ะท่านผู้ชม แล้วก็มาชุด วินนะจ๊ะชุดวินเมื่อนี้คนเมืองตากให้วินไปที่สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะจ๊ะสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะนำชุดวินชุดนี้นะจ๊ะไปจับเป็นชุดวินสามตัวนะจ๊ะเพราะว่าคนเมืองตากเพิ่นจับชุดสามตัวมาให้น้อยคู่เนาะ ท่านเผื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากจะได้สามตัวเพิ่มนะจ๊ะก็นำชุดวินชุดนี้นะจ๊ะ ไปจับเป็นชุดวินสามตัวเพิ่มได้เลยจ้ะ ส่วนชุดวินเต็มสองตัวเนาะท่านผู้ชมไม่ต้องนำไปจับเด้อจ้ะเพราะว่าป้าโยจับมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อย ก็แค่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็เอาไว้ดูกันได้เลยจ้า แล้วก็มาสาย เด่น รองออกกำลังกายนะจ๊ะตัวฟันเด่นแล้วก็ตัวรองนะจ๊ะเมื่อนี้คนบางตากเพิ่นให้ตัวฟันนะจ๊ะฟันเด่นเม็ดเดียวตัวเดียวนะจ๊ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ตัวเดียวนะจ๊ะคนบางตากเพิ่นก็ฟันไปที่สองนะจ๊ะ เด่นสองฟันสองเม็ดเดียวแข็งแข็งสองนะจ๊ะแล้วก็ตัวรองห้าเนาะ ฟันสองรองห้าจ้ะ อ่ะแล้วก็ป้าโยจะบ่เน้นนะจ๊ะไม่เน้นไปที่ชุดงบน้อยนะจ๊ะท่านผู้ชมเผื่อคนเมืองตากเนาะคนเมืองตากลุงไก่เพิ่นจับคู่ให้ผิดเนาะจ๊ะ แล้วก็ชุดวินสามตัวป้าโยก็จะไม่เน้นจ้ะท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งสามตัวก็อาจจะไม่มาเนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะจ๊ะท่านผู้ชมชอบก็ นำไปวินนะจ๊ะแต่ว่าป้าโยบ่เน้นสองชุดนี้นะจ๊ะท่านผู้ชมป้าโยจะเน้นไปที่ชุดวินเต็มนะจ๊ะเน้นไปที่ชุดวินวินเต็มแล้วก็ตัวเด่นรองนะจ๊ะฟันเด่นแล้วก็ตัวรองนะจ๊ะป้าโยจะเน้นไปที่ สองชุดนี้เท่านั้นชุดวินเต็มแล้วก็ ชุด เด่นวิ่งลูด ออกกำลังกายนะจ๊ะเด่นและรองนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะเบิ่งของคนเมืองตากเสร็จแล้วนะจ๊ะก็แคปหน้าจอกันไว้นะจ๊ะเดี๋ยวไปเบิ่งของป้าโย ในวันนี้กันบ้างนะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับสูตรลาวสตาร์นะจ๊ะของป้าโยนะประจำวันที่สี่เดือนสิบสองหกสิบเจ็ดนะจ๊ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวสตาร์สูตรป้าโยนะจ๊ะ สูตรของป้าโยจะไม่มีสามตัวจ้ะท่านผู้ชมป้าโยจะจับเฉพาะชุดสองตัวมาให้เนาะซึ่งเป็นชุดที่ป้าโยชอบมากนะจ๊ะชอบแล้วป้าโยก็มาจับเป็นชุดก็คือแยกจากชุดวินมาเนาะจ้ะท่านผู้ชมก็เป็นชุดงบน้อยนะจ๊ะ แล้วก็ชุดวินเนาะมื้อนี้ป้าโยให้วินไปที่สี่เก้าหนึ่งสองเจ็ดแปดจ้ะสี่เก้าหนึ่งสองเจ็ดแปด ให้ท่านผู้ชมนำชุดวินไปวินเป็นชุดสามตัวเด้อจ้ะเพราะว่าป้าโยไม่ได้จับเป็นชุดสามตัวมาให้เนาะป้าโยจับเฉพาะชุดสองตัวนะจ๊ะเผื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากจะได้สามตัวก็ให้นำชุดวินชุดนี้จ้ะ ไปจับเป็นชุดสามตัวได้เลยจ้า แล้วก็ชุดสองตัวชุดวินสองตัวเต็มนะจ๊ะก็ท่านผู้ชมบ่ต้องนำไปจับจ้ะเพราะว่าป้าโยจับมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยนะจ๊ะก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็เอาไว้ดูนะจ๊ะส่วนสายเด่นรองออกกำลังกายนะจ๊ะสายวิ่งสายรูดเนาะมื้อนี้ป้าโยก็ให้ฟันเม็ดเดียวตัวเดียวนะจ๊ะแข็งๆไปที่แปดนะจ๊ะแล้วก็ลองเจ็ดฟันแปดลองเจ็ดเนาะสำหรับตัวฟันนะจ๊ะ เอฟ ซี ท่านใดชอบตัวเดียวนะจ๊ะก็ฟันไปที่แปดเนาะส่วนตัวรองก็คือเจ็ดเนาะจ๊ะท่านผู้ชมและที่ป้าโยไม่เน้นก็คือชุดงบน้อยนะจ๊ะชุดงบน้อยป้าโยจะไม่เน้นเพราะว่าบางครั้งป้าโยจับคู่ให้ผิดเนาะแล้วก็ชุดวินสามตัวป้าโยก็จะไม่เน้นนะจ๊ะเผื่อเผื่อไม่มานะจ๊ะเพราะส่วนมากก็จะมาบ้างไม่มาบ้างเนาะป้าโยจะเน้นไปที่ชุดวินเต็มชุดสองตัวนะจ๊ะสองตัววินเต็มแล้วก็ชุดเด่นออกกำลังกายนะจ๊ะฟันเด่นและรองนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ดูนะจ๊ะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะจ๊ะทางช่องจัดทำคลิปขึ้นมาได้จ้ะท่านผู้ชมบ่ได้สนับสนุนให้ท่านผู้ชมนำไปเล่นการพนันใดๆนะจ๊ะให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะมาถึงท้ายคลิปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะจ๊ะสำหรับ เอฟ ซี คนเมืองตากนะจ๊ะแล้วก็แคปหน้าจอนะจ๊ะของป้าโยนะจ๊ะมาท้ายคลิปแล้วนะจ๊ะป้าโยก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ